มาลองขับ GoKart Streetkart นะครับที่ Odaiba เป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังกัน ก็สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมพลโมโตเรวอลฮะพอดีวันนี้ผมได้มีโอกาสมาลองขับ gokart ที่ญี่ปุ่นนะครับแบบ streetkart กับทาง Thai Yamaha นะก็ได้รับเกียรตินะครับแล้วก็ให้เราได้มีประสบการณ์ดีๆแบบนี้ครับผมก็ต้องบอกก่อนว่าผมเคยเห็นในคลิปอะไรพวกนี้ที่แบบแต่งตัวคล้ายๆมาริโออะไรเงี้ยคือใส่ชุดหมีนะซึ่งทางที่จัดเนี่ยครับเขาก็จะมีเตรียมชุดให้เราลองใส่นะถ้าบางคนแบบไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะฮะแล้วเดี๋ยววันนี้ผมจะลองมาเล่าประสบการณ์หรือบรรยากาศให้ฟังกันนะครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้างเนาะอันดับแรกเลยนะครับรถเนี่ยมันก็จะเป็นรถ คาร์ทที่เป็นเครื่องยนต์แบบคาบูเก่าๆอย่างนี้หน่อยนะฮะสภาพก็ อย่างที่เห็นครับแต่ก็ขับได้ไม่มีปัญหาอะไรนะฮะแล้วแน่นอนว่าการขับพวกเนี้ยคุณเห็นไหมว่ารถอ่ะมันมีทะเบียนนะครับสามารถออกถนนได้จริงดังนั้นเลย คนขับจะต้อง require ในเรื่องของ driving license นะครับ international driving license ใบขับขี่สากลด้วยนะ ซึ่งแบบถ้าใครไม่มีก็เขาจะไม่ให้ขับนะครับคุณจะต้องทำใบขับขี่สากลมาก่อนเนาะไอเรื่องใบขับขี่สากลผมคงไม่พูดกันมากนะคุณไปหาข้อมูลเอาได้นะครับว่าในประเทศไทยเราอ่ะใบขับขี่สากลอ่ะ คุณจะต้องทำยังไงค่าใช้จ่ายเท่าไหร่บ้างนะครับอันนี้ผมไม่พูดถึงแล้วกันนะก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึงการขับ เปิดประสบการณ์ streetkart ในครั้งนี้กันนะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างเนาะ ซึ่งเดี๋ยวผมพาดูรถ คร่าวๆก่อนแล้วกันนะอันนี้คือรถที่เราจะขับนะครับเป็นเครื่องยนต์คาบูนะฮะเป็นลักษณะแบบนี้เลยก็มีการติด ดีไซน์แบบซิ่งๆนิดนึงมี สปอยเลอร์หลังมีไฟเลี้ยวอะไรด้วยนะครับมันต้องมีสัญญาณไฟเนาะแล้วก็มีกล่องที่เอาไว้เป็นบันทึกคาเมรานะครับกล้องหน้ากล้องหลังให้เราดูด้วยอะไรเงี้ยแล้วกล้องหลังอ่ะมันก็จะมา display ทางด้านหน้าให้เรามองเห็นด้วยเพราะว่าคันนี้ไม่มีกระจกมองหลังโดยตรงเนาะเขาก็เลยจะมีในส่วนของหน้าจอตรงนี้ที่ display ในส่วนของกล้องหลังนั่นเองครับแล้วก็มีกระจกมองข้างให้เราปรับ พวงมาลัยแล้วก็ประกับสวิตช์ มอไซค์ด้านซ้ายเนี่ยเอาไว้ยึดตรงนี้เพื่อใช้เป็น toggle ไฟเลี้ยวไฟสูงไฟต่ำอะไรพวกนี้นะครับแต่แล้วก็ปุ่มสตาร์ทเนี่ยจะอยู่ที่นิ้วชี้ด้านใน ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้งานเนาะแล้วก็ รถคาร์ทเนี่ยคุณจะต้องเบรกซ้ายคันเร่งขวานะอันนี้จำไว้เลยนะครับ gokart เบรกซ้ายคันเร่งขวาแล้วคันนี้เนี่ยเขาจะมีเกียร์ด้วยนะครับก็คือตำแหน่งเกียร์ N R แล้วก็ F นะครับฉะนั้นเนี่ยผมจะไม่ยุ่งกับเกียร์ R เลยเราจะเข้าแค่เกียร์ F แล้วค้างไว้อย่างเดียวแล้วเราก็เบรกเท้าเรานะครับเท้าซ้ายเอาไว้หรือว่าจริงๆเขามี handbrake ให้ใช้ด้วยก็ได้นะครับเป็นประมาณนี้เนาะสำหรับการ เตรียมตัวที่จะขับ นะครับ streetkart แล้วเดี๋ยวบรรยากาศเป็นไงมาเล่าให้ฟังกันต่อครับ โอเคครับเพื่อนๆคุณผู้ชมก็ได้ขับ streetkart เป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ถือเป็นการเปิดประสบการณ์เนาะการขับรถ ในญี่ปุ่นนะครับออกถนนจริงเลยนะความเร็วก็อยู่ช่วงประมาณแบบ30-40 กว่าบางช่วงไหลขึ้นไป50ไปปลายเกือบ60ช่วงลงคอสะพานอะไรเงี้ยความเร็วไม่สูงมากแล้วก็ขับกันเน้น safety นะครับเน้นความปลอดภัยไม่มีการแซงกันนะตามลายเป็นขบวนอย่างเดียวบางช่วงขับ1ขับ2นะครับเวลาขับ2เนี่ยจะต้องบีบให้ชิดกันมากๆนะครับเพื่อจะได้จอดในเลนเดียวไม่กินที่กินทางรถชาวบ้านนะแต่ว่าทาง marshal จะเน้น safety ถ้าเกิดแบบ เขียวอยู่ใช่ไหมครับแต่เขามองว่าขบวนอาจจะผ่านไม่ทันเนี่ยคือเขาจะให้จอดรอเป็นไฟแดงไปเลยอะไรเงี้ยครับก็เลยมันอาจจะช้านิดนึงแต่ด้วยความที่แน่นอนสไตล์รถ gokart อ่ะพอเจอ bumpy road นะครับช่วงขรุขระเนี่ยมันจะแบบสะเทือนมากๆแทบลอยเดี๋ยวผมพามาดูการ ขับนะตอนแรกเนี่ยคือเราต้องเข้าไปนั่งในรถก่อนนะครับนั่งเสร็จจะเอาของ มีค่านะครับใส่ไว้ตรงนี้พาสปอร์ตใบขับขี่นะแล้วรูดซิปปิดเสร็จใช่ไหมครับเราก็ต้องปรับเบาะให้ระยะเท้าพอกับคันเร่งเท้าเรานะครับ แล้วค่อยคาดเข็มขัดนะเอาเข็มขัดคาดล็อกเสร็จใช่ไหมครับ เราก็ปรับกระจก กระจกมองข้างสองข้างนะให้มองเห็นได้ชัดเจนเนาะปรับกระจกมองข้าง พอปรับกระจกมองข้างเสร็จครับเราจะเริ่มสตาร์ทเนี่ยมันจะมีกุญแจ อยู่ตรงด้านซ้ายมือของเรานะก็บิดกุญแจมานะครับแล้วให้เหยียบเบรกค้างเอาไว้ด้วยเท้าซ้ายเหยียบเบรกนะครับแล้วมันจะมี สวิตช์นิ้วชี้ซ้ายตรงเนี้ยเป็น trigger ในการสตาร์ทนั่นเองแล้วพอสตาร์ทติดเสร็จนะครับ รถพวกเนี้ยคุณจะต้องเติมคันเร่งไว้หน่อยนะครับผมเพราะว่าคือรอบเดินเบามันต่ำเนาะเป็นแบบคาบูแล้วพวกเนี้ยคือต้องเติมคันเร่งเติมคันเร่งเติมคันเร่งเพื่อให้รถมันไม่ดับนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้แล้วหลังจากนั้น คือยังออกตัวไม่ได้นะเพราะว่ามันต้องเข้าเกียร์นะครับตรงนี้ มันจะมี R N F นะครับเราก็ต้องพอสตาร์ทรถอะไรเสร็จเตรียมจะออกครับ เราก็ต้องสับจาก ตำแหน่ง N ตรงกลางดันลงมาข้างล่างเพื่อเข้า F นะครับผมแล้วก็ต้องไม่ลืมนะเพราะมันมีเบรกมือด้วยคุณต้องเอาเบรกมือลงด้วยแล้วค่อยขับออกไปนะครับก็คือถ้าเกิดใคร ขับรถยนต์เป็นเนี่ยยังต้องจูนสมองนิดนึงเลยเพราะฉะนั้นไม่แปลกนะครับที่เขาต้องการ driving license นะครับก็คือต้องการใบขับขี่ด้วยนะครับเพราะในการขับ gokart เนี่ยด้วยความที่มันต้องใช้สติพอสมควรนะ สวิตช์ไฟเลี้ยวอะไรต่างๆมันจะเป็นประกับแบบมอไซค์เลยคือคุณต้องกดเลี้ยวแล้วกดคืนไฟเลี้ยวด้วยนะครับเพราะมันไม่ใช่ออโต้นะมันเป็นแบบยุคโบราณอยู่เลยนะครับถึงต้องอาศัยความเข้าใจในการขับประมาณหนึ่งนะ สำหรับ streetkart ครับก็ถือว่า ขับ สนุกดีครับกับสภาพอากาศเช่นนี้เพราะว่าอย่างผมเองเนี่ย ผมได้ลอง สวมชุดนะครับที่เป็นชุดหมีคุมอะไรเงี้ยเป็นแบบอุลตร้าแมนจริงๆแบบเห็นพี่ๆเขาใส่แบบพวกตัวละครในดราก้อนบอลแล้วก็หุ่นอีวาเกเลียนแล้วแบบอยากใส่บ้างแต่ว่าพอดีเราหาชุดไม่เจอไม่ทันนะครับก็ใส่ขำๆเป็นอุลตร้าแมนไปแต่เรียนตามตรงว่าผมเป็นคนขี้ร้อนเนี่ยเรารู้สึกร้อนเราก็เลยแบบปลดกระดุม ออกมาหน่อยนะครับเพื่อให้รับลมโกกนะโดยรวมผมว่าอากาศค่อนข้างดีเลย 17 องศานะครับคือผมเป็นคนขี้ร้อนอยู่แล้วแล้วใส่ เสื้อโปโลข้างในเสื้อคลุมกันหนาวอีกชั้นหนึ่งพอใส่เสื้อหมีอ่ะรู้สึกร้อนเลยก็เลยแบบปลดกระดุมออกมาเพื่อให้รับลมโกกหน่อยครับก็ถือเป็นการเปิดประสบการณ์ที่ดีนะครับเรื่องค่าใช้จ่ายเนี่ยผมว่ามันน่าจะแล้วแต่ที่แล้วแต่สถานที่เพราะอันเนี้ยขับที่ Odaiba นะครับแล้วคือค่าใช้จ่ายเนี่ยต้องบอกว่ามัน fix ไม่ได้เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับว่ามาเป็นกรุ๊ปเวลาอะไรยังไงด้วยนะครับในเรื่องของราคามันก็จะ ไม่เท่ากันเนาะอย่างตรงเนี้ยที่เข้าใจว่าทางกรุ๊ปเขาบอกอยู่ประมาณคนละ 18,000 เยนต่อหัวนะครับก็น่าจะช่วงแบบ ประมาณ 3-4 พันบาทได้มั้งนะโทษทีนะผมคำนวณหยาบๆในหัวนะครับประมาณนี้แล้วขึ้นกับเวลาขึ้นกับ season การท่องเที่ยวอะไรต่างๆด้วยเพราะฉะนั้นคุณต้องไปลองคำนวณกันดูอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ติดต่อมาแต่ละสถานที่ว่าเขาคิดค่าใช้จ่ายยังไงกันบ้างมาเชลเนี่ยเขาก็น่ารักมากนะแบบจอดทุกไฟแดงก็จะแบบพยายามใช้มือถือรีบถ่ายให้พวกเราแล้วก็บอกให้เราทำท่านั้นท่านี้เลยนะครับคือคนที่1 2 3 4 5กลุ่มผมมี5คนเนี่ยก็จะตัดสลับขึ้นมาคนที่5ไล่ขึ้นมาเรื่อยๆไล่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับดังนั้นไม่ต้องกังวลนะใครอยู่1 2จะได้ภาพอย่างเดียวทุกคนจะได้ภาพหมดครับผมเพราะว่าจะมีการสลับกันขึ้นมาอยู่หน้านะครับแล้วทางมาเชลเนี่ยก็จะถ่ายภาพให้นั่นเองครับก็เป็นประมาณนี้นะขอบคุณทุกคนที่รับชมให้ฝากติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของผมไว้ให้ด้วยไปพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย